ฝนเอ่ยฝนตกคางคกได้ใจ ร้องเพลงเรื่อยไปเพราะมันถูกใจสายฝน โอ้โห เปิดตัวมากับเพลงโดยที่แบบว่าบ่งบอกอายุกันเลยเนาะว่าขึ้นเลขสี่แล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ หาดใหญ่เราฝนตกแล้วนะ ก่อนหน้านี้นะ จังหวัดเพื่อนบ้านของเรานะ ตั้งแต่ภาคใต้ฝั่งอันดามันเนาะ วันนี้มาภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยละ ฝนตกพายุ น้ำไหลไม่ทันเกิดน้ำท่วมค่ะ อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ เราก็เห็นข่าวน้ำท่วมเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ค่ะ ก็เลยอยากจะมาชวนเพื่อนๆ มาเปิดกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ของเราดูซิว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าหาดใหญ่เราอะ พายุฝนตกหนักแบบนี้ทุกวันเนี่ย น้ำจะท่วมไหมแล้ว ประกันรถยนต์ที่เรามีอยู่เนี่ย ให้ความคุ้มครองไปถึงกรณีที่น้ำท่วมด้วยหรือเปล่า วันนี้ค่ะก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาตรวจสอบความคุ้มครองของกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ที่เราถืออยู่ว่ามีความคุ้มครองเพิ่มเติมกรณีน้ำท่วมไหม ซึ่งต้องบอกก่อนว่าแผนประกันภัยรถยนต์นะคะ ประเภทที่คุ้มครองน้ำท่วมด้วยเนี่ยหลักๆนะคะก็คือชั้นหนึ่งและชั้นสองบางประเภทของบางบริษัทเท่านั้น ดังนั้นนะคะเราต้องตรวจสอบจากกรมธรรม์ของเรา โทรมาถาม inbox มาถามว่าอันนั้นอันนี้คุ้มครองไหมเนี่ย เราเราตอบไม่ได้เนาะ เพราะว่าเงื่อนไขแต่ละบริษัทหรือแต่ละแพ็กเกจแต่ละแบบอะค่ะจะไม่เหมือนกัน ดังนั้นนะคะ วิธีที่เราจะรู้ชัดนั่นก็คือเปิดกรมธรรม์มาตรวจสอบนั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยโชคร้ายประสบภัยน้ำท่วมไปแล้วเนี่ยในขณะที่น้ำท่วมนะคะ ขอให้เพื่อนๆเนี่ยเก็บหลักฐานนั่นก็คือการถ่ายรูปเก็บบันทึกสภาพแวดล้อมและถ่ายรูปความเสียหายขณะที่น้ำเนี่ยท่วมขังตัวรถอยู่นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อน้ำลดแล้วเนี่ยให้สำรวจความเสียหายเบื้องต้น ลองสตาร์ทรถดูนะคะว่ารถสตาร์ทติดไหม ถ้าสตาร์ทติดนะคะ เราก็ย้ายรถไปจอดในที่ที่ปลอดภัยไว้ก่อน หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆรีบโทรแจ้งบริษัทประกันเพื่อที่จะทำการนัดหมายกับเจ้าหน้าที่สำรวจภัยให้เข้ามาประเมินความเสียหายเพื่อจะเปิดเคลมต่อไปค่ะ ขั้นตอนก็ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ค่ะสำคัญตรงที่ว่าณตอนนี้ค่ะ เราต้องมาเปิดกรมธรรม์ของเราที่ถืออยู่ก่อนว่าให้ความคุ้มครองในส่วนของน้ำท่วมแล้วหรือยังนะคะ หากไม่มีหรือคนที่ไม่เคยทำประกันรถยนต์มาก่อนเนี่ย วันนี้ค่ะพิเศษนะคะ ชับสามัคคีประกันภัย เรามี product สองบวก Extreme นะคะ ทุกกรมธรรม์ที่ทำสองบวก Extreme กับเราเนี่ยให้ความคุ้มครองเพิ่มเติมกรณีน้ำท่วมเนี่ยทุกกรมธรรม์นะคะ วงเงิน ห้าหมื่น บาท โดยรถเอเชียนะคะ ทุน หนึ่งแสน บาทเนี่ยค่าเบี้ยเริ่มต้นเพียงปีละ หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สองบวก Extreme ชับสามัคคีประกันภัย ทำวันนี้คุ้มครองวันนี้ ให้เราช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบานะคะ ครูเอ๋วัชราวลี ทีมงานอาจารย์แดงค่ะ